สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมจะมาแนะนำรถคันนี้เลยเป็น Toyota New Fortuner นะครับคันนี้เนี่ยเป็นปี 2018 นะครับตัวนี้ก็เป็น change มาแล้วครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ดิสทั้ง 4 ล้อนะครับคันนี้เนี่ยภายนอกเป็นสีขาวแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 แล้วสำหรับคันนี้ ราคาคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,070,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมรอบตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถกันครับผม
ครับตัวนี้เป็น Toyota New Fortuner 2.4 นะครับ เป็นตัวขับ 2 นะครับ เป็นปี 2018 ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ที่ว่าเป็นบันไดข้างเป็นสีบรอนซ์แล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวดิส4ล้อนะครับ แล้วก็ตัวเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับคันนี้ คันนี้เนี่ยภายนอกจะเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นเดิมๆ standard จากโรงงานทั้งคันนะครับ คันนี้ไม่ได้มีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมานะครับ ครับสำหรับด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime dimming light แล้วก็ไฟตัดหมอกเหมือนเดิมนะครับ ตาม standard ของตามโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างสวยครับ งานเก็บสีเนี่ยแทบไม่ค่อยไม่ยังไม่ได้เก็บทั้งคันครับคันนี้ สียังไม่ได้เก็บทั้งคัน แล้วก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ นี่นะครับจะเป็นบันไดข้างตัวนี้ถ้าเป็น change ตั้งแต่ปี 17 ขึ้นมานะครับ จะเป็นบันไดข้างขอบสีเงินตัวนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จะเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ ปกติถ้าตัว 2.4 ก่อน Minor Change ปี 2017 จะเป็น drum หลังนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวดิสแล้วนะครับ ดิส 4 ล้อนะครับ แล้วก็สำหรับภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถสำหรับตัว 2.4 เนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ตัด two-tone ดำนะครับคันนี้ เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนด้านนั่งข้างๆนะครับ เป็นระบบ push start นะครับ แล้วก็multifunction ที่พวงมาลัย แล้วก็จะมี paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ด้านหลังนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้นะครับคันนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอเป็นตัวหน้าจอ touchscreen LCD มีกล้องมองหลัง Navigator ครบหมดนะครับ สามารถใส่แผ่น CD DVD ได้ ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ สามารถตั้งที่ออโต้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ มีปุ่มปรับ Eco Mode Power Mode ในการขับขี่นะครับ นี่นะครับ รถค่อนข้างสวยครับ เป็นรถมือเดียว สภาพสวยๆ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เบาะโดยสารด้านหลังเนี่ยก็เป็นเบาะสีน้ำตาล two-tone ดำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นแอร์3ตอน เป็นรถ7ที่นั่งนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็เป็นปี 2018 นะครับ โดยรวมคันนี้ค่อนข้างสวยครับ รถยังมายังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่ครับ เป็นรถเดิมๆ standard จากโรงงานนะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะครับ จะเป็นระบบไฟฟ้าเปิดประตูท้ายด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านในนะครับ แถวที่3เนี่ยสามารถพับเบาะทั้ง2ตอนตรงนี้พับขึ้นได้นะครับ เพื่อเก็บสัมภาระเพิ่มเติม เบาะตอนที่2ก็สามารถพับราบไปได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลภายในค่อนข้างสะอาดมากครับสำหรับคันนี้ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจมองหาตัว New Fortuner ตั้งแต่ปี 2017 ขึ้นมาที่เป็น Manual Change ดิส 4 ล้อแล้วบันไดข้างสีบรอนซ์เงิน แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้านะครับ ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2018 2.4 ขับ 2 ราคาอยู่ที่ 1,070,000 บาทนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ แอด Line ผมมาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือโทรที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อหาสตาร์ทหรือนัดหมายดูรถได้เลยครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ